ิบห <S preach science> ้ามงคลจากดวใหญ่สีลิติมัติเโชเยติุนนคือว่าอะิมตาตุลามติารรสักสาันดาระนิวาลนาสมรัสสะพราะวะะหัตุสัมมาสังพุทธะวัดติงสมาหาตุริสานามาีนะสัมพันดาระนิวาลนาสามรัสสะกเพราะวตัวอรหันตุสัมมาสัมพุทธะ ติงสมาหาปุริสานุฆาวีนะตศิตยานุฆยัญจางนุาวีนุฆานะปัสจุดตาลัสตมังคาังนุภาวีนะสัพพันนาลังยานุาวีนะเอจุนยานุาวีนะทัสสาริ ันตัลิตาลูกนาวีนะราตนาตยะสารนานาวีนะคีหังสัพพโรภูมิปุปปัตตะวะทุกขังทุกขะโทมะนาสุภานะตั้งร้ยได้สังตุสัะอันตรานะวินาศสังขุสัพพังกับตาตุหังธมิชังปุตตีตายุตายตุหังหงุตุสตวะชะสีชีเวนะสมังโถหงุตุสัพพทาอาการสัพพะตวะนะ คมิทางทานะหักสมนย์ักทานาระกาการเทวตาสะทาตัวเหียนุรากษ์ะองตนข้าวตุสัพมังพนังแดกลางตุสักปเิวตาสักพุทธานนักทานวิญญาณทาย้ีพระวันทตนเปองพดังระกตั้ทีาณ้าตุสัมันังนลุสัก้าวสกนนิา้พระวันทุ้ที พระวป萨พละพางราันตจุปปทวาสาประสานานุภาวนักตาสุทีขระวันีบุตรพวจุป萨ภรนุนาคัตยะขูทานุภาปัาะนิวาระนาวิปัานุภาเ้นะทังตวารีจารุปัเวนาคัตยะขูทานาปัหะนิวะระนาวิปัานุภาเวนะทังตวารีจารุปัเวนาคัตยะขูทานงภาปัหะนิวาระนา ปริาสาราเวลมทัวร์ที่สองอุปถั์ที่ท,าาที่สิบหกทพตาคาถาที่สิบหกพระที่พรตาคาถาอธิตานภาวนาใหาเ้เงยมาน้าปฏิสังรณ์ญาหาตา้ตังบุคคลไม่ควรทำถึงสิ่งที่รออยย้องยันไม่ควรมาถึงญาณไม่มาถึงทายทาต ในปฏติมแต่นงานตางๆารทำจานครอบครอสิ่งใดเย่องกาสิ่งนั้นเป็นอันวะให้แล้และสิ่งที่นั้นไม่มาถึงก็เป็นอันยังถึงปจุบัติงานจรูนทำตังจะตัดหะปฏิปสติสังหารภงปาต่างๆลูกทามนบูหนีเยก็เป็นในเห็นจ้ากปรปจุบัต ทีว่าคิดจะมาตับปังโกสัญญามานาสุวีพื่ทำความเพียรเสีนวันนี้แหะพยายาจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นูสังฆันตีมหาสีะมาจุนาเพราะว่าความผิดที้ม่าจุราเสแล้วไม่มีตีุีวิหานาการเป็นอาเหงรักตัน่ตางูตันเกรับตัวติจันตุอติคเตมุนิติ พมมีผู้ตั้งหน้า้ผู้กคนผู้มีติโดยอย่างนี้มีความเกียดเกียด้านทั้งวันอาชางวัรางกานแล้วว่าผู้มีความผู้มีรงจีนหนึ่เดอนนั้นผู้ม ouais. right ีราจีหนเดือนด้วยแต่การใจแบุที่สดอาทีนจ้ค่ะท ชักอาาธรรมงหิสรงอณาตีมาเามีความเพ่เป็นธรรมดาจะน้นเพยรนไม่มดจะ้มที่ทงหิพยาาที่ทงานอาตเรามีความจิเป็นเรามีความจุดไข่เป็นธรรมดาจะน้นุไขจะไม่ได้มาไดมังหิมม่ไะนาาตีาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะโน้พียควาตจะไม่ได้สัพเพหิเีเยหิมานาปเหิมานา ก็ของเราคงจะนัได้านวิ่งไปกรรมะกรรมะกรรมนิกรรมะทายาทกรรมะกรรมะยูนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสภาวเรามีความเป็นกรรมเรามีกรรมเีกรรมผู้มีคนกรรมเป็นญาติมีกรรมผู้มีตาีกรรมู้มตาตาอย่างกรรมังการิสามิกรรมนานยาวาตบะทังวาตัสธาทายาทขาพูว่าเราตัทำกรรมอะไไว้เป็นคณหรือเป็นบาปเราตัเป็นทายาคือว่าตัต้องได้รับผลกรรมนะิไอ อวังเี้อวังอัมพิหิตอภินังปัญจวีติตากรางทั้งหลายที่มาตาเจนายานีนทุกทุกวันที่บทที่สิบแปดลงมฐา,านภาวนาในตาใหญ่อวังมีสุด่างองาาีตังต่างควาสาวติยานหฐารปฏิชีวชีตววันี้านาธะปัญ

ปริจิตายะสุภาธาภาถานะเอกาทสานิทังสาปาติการสาปาตมีกะตมีอาปิเกตัสะเอิกาทสะสุขังสุปัตติสุทังปัตถุจตินาปาปังสุิณังกัสติโนมิานังปิโยหิติโนมิสาลังปิโยหติทวะหารักทางกีนัสะอักขิวาทิ่ังวาสัทธังวาความปิคุวาตังติดตังสมา สมาธิปัติมุขวระปติปัติสัมโากาโรติอุตตงอุตตเิงอับิชันโตทำมรคคิเตมตายะพิเวเตโตมุติยาอะเสวิทยะภาวิทาพะภะตตยาญาณิปตยะวัตถุตตยะอนุกิตายาปริกิตายาสุสมมาทัตยะ ทีมีไอกาทานิสังสาปฏิคังขาอัติอนุที่ศูนพระนามิตาจีโตมุติอัติปุติศูนพระนามิตาจีโตมุติอัติที่สามพระนามิตาจีโตมุติกติหาการีหิตันที่พระนามิตาจตมุติกติหาารีหิปุิมิตาตมุตกติหาการีหิที่สาพระนามิตาจตมุต

สัพเพสัตตาเอเวลาพยาประชานิคาสกีตนังปริหานันตุสัพเพปาเาเวลาพยาประชานิคาสกีตนังปริหานันตุสัพเพปูตาเอเวลาพยาประชานิคาสกีตนังปริหานันตุสัพเพบุคลาเอาเวลาพยาปรชานิคาสกีตนังปริหานันตุสัพเพอัตภาวะปริยาปนาอาเวลาพยาประชานิคาสกีตนังปริหานันตุ อิเมหิปัญจหาการเลยหิอนุที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติกาตาเมหิปัตหาการเลยหิโอที่โสพัฒนาเมตตาเจโตมุติสัพพาอิทิยอเวลาพยาปชานิทานสกีตนังปริหาันตุสัเพปุริสาเวลาพยาปชานิทานสกีตนังปริหาันตุสัเพอริยาอเวลาพยาปชานิกาสกีตนังปิหาันตุสัเพอนาริยาเวลาพยาปชานิทารสกีตนังปิหาันตุสัเพเทวา อะเวราอพยาปชานิคาสกีตนะหนัริหารันตุสเพมนุสอาเวราอพยาปชานิคาสกีตนะงปริหารันตุสเพวินิปาติกาเวราอพยาปชานิคาสกีตนะหนัริหารอนตุอิเมหิสัตหหกาลีหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุติกาตเมหิทัสหากาลหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตมุติ สัพเพปุรัติมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยปชานิคาสกิตระนัปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะสัตตาเวลาอภยปชานิคาสกีตะนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายาสัตตาเวลาอภยปชานิคัสกีตะนัปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายยะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสกีตระนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายยะสัตตาอเวลาภยาปชานิคาสกิตระหนงปริหารันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายยะสัตตาอเวลาอภิยาปชานิคาสกิตระหนงปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายยะสัตตาอเวลาอภิยาปชานิคาสกิตระหนงปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายยะสัตตาอเวลาภยาปชานิคาสกิตระหนงปริหารันตุ สัพเพเหตุที่มายะที่สายย่สัตตาเวลาพยาประชาอนิคาสกิตรนังปัญหานันตุสัพเพอุปริมายะที่สายย่สัตตาเวลาพยาประชาอนิคาสกิตรนังปัญหานันตุสัพเภปุรัติมายะที่สายะปานาเวลาพยาประชาอนิคาสกิตรนังปัญหานันตุสัพเพปัชิมายะที่สายะปานาเวลาพยาประชาอนิคาสกิตรนังปัญหานันตุ สัพเพอุตรายะที่สายะปานาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังงพุทธานันตุสัพเพทักคีนายะที่สายะาปานาเวลาพยาประชานิคัสกีตนะนงพุทธานันตุสัพเพปุรัติมายะอนุที่สายะาปานาเวลาพยาประชานิคัสกีตนะนงพุทธานันตุสัพเพปัจถิมายะที่อนุที่สายะาปานาเวลาพยาประชานิคัสกีตนะนงพุทธานันตุ สภ์อุตตรายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาประชานิคาสกีตระนักริหารันตุสภ์ทักินายะอนุทิสายะปานาอเวราอพยาประชาอนิคาสสกีตระนักริหารันตุสภ์เหตุที่มายะทิสายยปานาอเวราอพยาประชาอนิคาสกีอาตาังปริหารันตุสภ์อุปาริมายะทิสายะปานาอเวราอพยาประชานิคารสกีอาตาังปริหารันตุ สัพเพปุรัิมายะทิสายะพูตาอเวราพยา,ยาปช,ชาอินคาสกีตนังปรญหาดันตุสัพเพปัชชิมายะทิสายะพูตาอเวราพยาปชาอินคาสกีตนังปัญหาดันตุสัพเพอุตรายะ ที่สายยาพูตาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังพันธะบันจุสัพเพทักกีนายะที่สายยาพูตาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังพันธะบันจุสัพภีปุรัติมายะอนุที่สายยาพูตาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังพันธะบันจุสัพภีปัชิมายะอนุที่สายยาพูตาเวลาพยาประชานิคัสกีตนังพันธะบันจตุ สเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเอเวลาอภยาปชานิคารสกีตัณหปริหารันตุสเพทักคีนายะอนุทิศายะูตาเวลาอภยาปชานิทารสกีอัตตานังปริหารันตุสัพเหตุที่มายะทิสายะภูตาเอเวลาอภยาปชาอนิคารสกีอัตตานังปริหารันตุสภ์อุปาิมายะทิสายะภูตาเอเวลาอภิาปชานิคารสกีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะที่สายะปุคลาเวลาอภิยาปชาอนิคาสกีอัตานังปัญหานันตุสัพเพปุรัติมายะที่สายยปุคลาเวลาอภยาปชาอนิคาสกีอัตานังปริหานันตุสัพเพปุตปัชิมายะที่สายะปุคลาเวลาอภิยาปชาอนิคาสกีอัตานังปริหานันตุสัพเพปุตารายะที่สายะปุคลาเวลาอภิยาปชาอนิคาสกีอัตานังปัญหานันตุ สัพเพทักขีนายะอนุทิสายยะปุคลาอเวราพยาปชานิคารสเคอัจปริหารนันตุสัพเพกุลธิมายะอนุทิสายยะปุคลาอเวราพยาปชานิคารสเคอัจปริิหารนันตุสัพเพปัชิมายะอนุทิสายยะปุคลาอเวราพยาปชานิคาสเตอัจนริปริหารนันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยะปุคลาอเวระพยาปชานิคารสเตอัจนริปริหารนันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายยะปุคลาอเวราพยาปชานิคาสเตอัจนริปริหารนันตุ สัพพเหตุที่มายะที่สายะทุกขาเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสจฉิยตนะปริหารนันตุสัพพีอุปปาติมายะที่สายะทุกขาเวลาอัพยาปัชชาอนิคาสจฉิยตนะปริหารนันตุสัพพปุราธิมายะที่สายะอัตถภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชาอนิคาสจฉิยตนะปริหารนันตุสัพพีปัจิมายะที่สายะอัตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชาอนิคาสจฉิย สภาปัชิมายะที่สายะอิทธิยอเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจารย์ริหานันจุสภาอุตรายะที่สายะอิทธิยอเวลาพยาประชานิคาสเกียาจงปย์ริหานันจุสภาทักขีนายะที่สายะอิทธิยอเวลาพยาปะชาอนิคาส์สกียานางป์ริหานันจุ สภาปุรธิมายาอนุทิสายาอิติยอเวลาพยาประชาอนิคาสเกียตนังปริหารันตุสภาปัชิมายาอนุทิสายาอิติยอเวลาพยาประชาอนิคาสเกียตนังปริหารันตุสภาอุตรายาอนุทิสายาอิติยอเวลาพยาประชาอนิคาสเกียตนังปริหารันตุสภาทักขินายาอนุทิสายาอิติยอเวลาพยาประชาอนิคาสเกียตนังปริหารันตุสภาเหตุทิมายาทิสายาอิติยุอเวลาพยาประชาอนิคาสเกียตนังปริหารันตุ สภะอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิฆาสกีอาจารณ์ปัญหานันตุสภีปุรัติมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิฆาสกีอาจารณ์ปัญหานันตุสภีปัชชิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปชาณิฆาสกีอาจารณ์ปัญหานันตุสภีอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิฆาสกีอาจารณ์ปัญหานันตุสภีทักขินายะ ที่สายะปุริสาเวราพยาประชานิคารเกตระนงปฏิหารันตุสเพอุปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิคารเกตระนงปฏิหารันตุสเพปัชมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชาอนิคารเกตระนงปฏิหารันตุสเพออุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิคารเกตระนงปฏิหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาประชานิคารเกตระนงปฏิหารันตุ สัพเพเหตุทีมายาติสายาปุริสาเวลาพยาปชานิคารสกิตระนักรวิหารันตุสัพเพอุปปฎิมายาติสายาปุริสาเวลาพยาปชาอนิคารสกีตระนักรวิหารันตุสัพเพปุรัติมายาที่สายาทิสายาอริยาเวลาพยาปชานิคารสกิตระนักรวิหารันตุสัพเพปัชิมายาที่สายอริยาเวลาพยาปชานิคารสกิตระนักรวิหารันตุสัพเพอุตานิยายา ตรายะที่สัยะอริยาเวิริยพยาปชานิคาสกิตะนัปัญหาดันตุสภะทักขินายะที่สัยะอริยาเวิริยพยาปชาอนิคาสกิยตนันปริหารันตุสภะทักขินายะสภะทักขินายะที่สัยะอริยาเวิริยะพยาปชานิคาสกิตะนันปัญหาันตุสภะอุปุระธิมายะที่สัยะ อริยาเวารารยาปชานีคาสเกตันังปนานนตุทพีปัชชิมายาอนุทิสยอริยเวรารยาปชานีคาสเกตนังเป็นานันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสัยยะอิอริยาเวลาพยาปชาอนิคาสเกียตระนักบริหารดังตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาอนิคาสเกียตระนักบริหารดังตุสัพเพเหตุที่มายะทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาอณิคาสเกียตระนักบริหารดังตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะอริยาเวลาพยาปชาอนิคาสเกียตระนักบริหารดังตุสัพเพภูรติมายะทิสัยยะอนริยา อนาดิยาอเวิาะพยาปัชานิคารสกีตะลังปัญหานันตุสเพปัชชิมาญาทิสัยยาอนาดิยาอเวิาะพยาปัชานิคารสกีตะลังปัญหานันตุสเพอุตรายาทิสัยยาอนาดิยาอเวิาะพยาปัชานิคารสกีตะลังปัญหานันตุสเพทักขีนายาทิสัยยาอนาดิยาอเวิาะพยาปัชานิคารสกีตะลังปัญหานันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสัยยาอนาดิยาอเวิาะพยาปัญชานิคารสกีตะลังปัญหานันตุ ัเพปัชิมายาอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชานิคาสเกตนังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสเกตนังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคัสเกตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคัสเกตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสเกตนังปริหารันตุสพเพบุรติมายะทิสายะเทวาเวลพ าปชานิคาเกยตนังปริหารันตุสัพภีปัชิมายาทิ่สายยาทวาอเวราอพยาปรชานิคาเกยตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิ่สายยาทวาอเวราอพยาปรชานิคาเกยตนังปริหารันตุสัพเพทักกินายาทิ่สายยาทวาอเวราอพยาปรชานิคาเกยตนังปริหารันตุ สภพปุรัติมาญานุท euh ิสัยญาเทวาอเวราพยาปชาอิกาาสกีตนักบริหารันตุสเพปัชชิมาญานุทิสัยญาเทวาอเวราพยาปชาอิกาาสกีตนักบริหารันตุสเพอุตรายญอนุทิสัยญาเทวาอเวราพยาปชาอิกาาสกีตนักบริหารันตุสเพทักกินายญอนุทิสัยญาเทวาอเวราพยาปชาอิกาาสกีตนักบริหารันตุ สัพเพเหตุที่มายะที่สายยาเทวาอเวลาพยาประชานิคัสเกตระนังปัญหาหลันตุสัพเพอุปริมายะที่สายยาเทวาอเวลาพยาประชานิคาสเกตระนังปัญหาหลันตุสัพเพปุรัติมายะที่สายยามนุษย์อเวราพยาประชาอนิคาสเกตระนังปัญหาหลันตุสัพเพปัชิมายะที่สายยามนุษย์อเวลาอพยาปชานิคาสเกตระนังปัญหาหลันตุ สเพอุตตรา,ายาทีสายะมนุษาอเวลาอพยาปรชานคารีาจริหารันตุสภพทักขินายะทีสายะมนุษาอเวลาอพยาประชานิคารีอตนานงปริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาอพยาประชานิคารีอาจารปิหารันตุสภพปัชิมายะอนุที่สายะ เวลาพยาประชานินคาสกีตนังปฏิหารันตุสเพออุตารายะอนุทิสัยยะมนุษาเวลาอพยาประชานินคาสกีตนังปฏิหารันตุสเพทักคินายะอนุทิสายยะมนุษาเวลาพยาประชานินคาสกีตนังปฏิหารันตุสเพเหติมายะทิสัยยะมนุษยาเวลาอพยาประชานินคาสกีตนังปฏิหารันตุสเพอุปริมายะทิสัยยะมนุษาเวลาพยาประชานินคาสกีตนังปฏิหารันตุ สัพภ์ปุรัติมายะที่สายยะวิริปาติกาเวลาอภิยาปชานิกาสเกตระหนักรวิหารนันตุสัพปุรัติมายะที่สายยะวิริปาติกาเวลาอภิยาปชานิกาสเกตระหนักรวิหารนันตุสัพภ์อุตรายะที่สายยะวิริปาติกาเวลาอภิยาปชานิกาสเกตระหนักรวิหารนันตุสัพภ์ทักกินายะที่สายยะวิริปาติกาเวลาอภิญญาปชาอินคาสเกตระหนักรวิหารนันตุสัพภ์ปุรัติมายะอนุที่สายยะวิริปาติกาเวลาอภิยาปชานิกาสเกตระหนักรวิหารนันตุ ส ality, ัพเพปัชิมายะที่สันุทิสายะวิธิปาติกาเวลาพภิปาจาในขาสัพเพเปริหปานตุสัพเพอุตตรายะนุทิสายะวิาติกาเวลอภยาปาจชาในข้าสัยตพเปริหานตุสัพเพทักกินายะนุทิสายะวิาติกาเวลาอภิาปชาในขาสัพเพเปริญนานตุสัพเพ เหตุที่มายาที่สายะวุนิปติกาเวลาพยาประชานนคาสกีตังปริหานตุกสเพอุปริมายาที่สยะวุนิปาติกาเวลาพยาประชานนคาสกีตังปริหานตุกยิเมหิทัศหาการเลหิทิสาปรานาเมตตาเจโตวิมุติสเพสังสตานังปิรังกัเชตวาปีละ อภีรนายะอุปคาตังวัชีตวะอนุภาคาตีนะสันตาปังวัชีตวะอสันตาเปนะปริยาธานังวัชีตวะอปริยาธาเนนะวิเหสังวัชีตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวอเวริโนหุนตุมาเวริโนสุกิโนหุนตุมาทุปิโนสุกิตาหุนตุมาสุจิตาอิเมหิอัตหกาเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจติยาติติเจติยา เตยตติติเตโตตัตพภัสยาปะทะปาริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเตโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม,มวิหารพระภาวนาหิติตา บทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวนาทุกขับปัตตาเจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโซกับปัตตาเจนิโซกาห้วนตุตับเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเฮหิสัมพตังปุญญสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพปสัมปัติสิทธิยาธานังทัันตุสัตธายะซีลังลักขันตุสัปพทาภาวนาพิรตาห้วนตุคัดชันตุเทวตาคตา ส at an ัพเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตยชนะรักขันบรรทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตยชนะรักขันบรรทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตยชนะรักขันบรรทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตีชนะรัคขันมันามิสาประสงสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะรัคขันมันามิสาประสงสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะรัคขันมันามิสาประสงสัพเพผุทธาภรัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะรัคขันมันามิสาประสงสัพเพพุทธาภรัตตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชนะรักขันมันฐามิสาประสง สัพเพภูธาพรปัปต,ตาปจการันจะยังพลังอาหันตนาจะเตชินารักขั้นปัญฐานมีสัพกส์ด้วยอนุภาพแห่งสัจิฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนิสงส์แห่งการบูชาพระธรรนาฏายด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสุภาพร,ริตและพระคาถาเหล่าน,นี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ปัญจทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางลกูกและทางธรรม ขอถวยเทพพระบาะดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการศึกษธาทะยายนมลและธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาแ,แล้วโปรดอนเมพรให้แก่ข้าพเจ้าและว,วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสิทิก็เรียนยอดสิทีเรียนไหวครูปีหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามชิงสร้างขึ้นให้เลี่ยมด้วยสภาพแห่งพระปฏิจจสมเดวจจักติดทุกประการเทอด ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญให้แก่หลวงปู่มหาชชนาสิริจันโทหลวงปู่ตัววัดปุชิมพีวัดมหาไร่หลวงพ่อเทพจ้าให้คณะสิทธิที่ปกปักรักษะตัวข้าพเจ้าต่างพระงคงทวิบาลเอกิัตวมถึงนปัสสิทธิ์ที่ดูณบริเวณพื้นที่ดีแห่งการจัดสร้างและทาสวรร